รับฟังเสียงร้อง ก่อนเห็นตัวเป็นๆครับท่านผู้ชมที่เคารพ พร้อมด้วยดาวตลกน้องบาลูกท่าเรือ
ลือกันไปได้แฟนๆมากมายเขียนจดหมายถามมา
เฮ้ย
ถามกันต่างๆนานาอยากรู้นักว่าได้ข่าวมาจากไหน
เสียงปรบมือหน่อยจ้า
ลือกันไปได้ ว่าตัว
เฮ้ย
หาเมียไม่ได้
เฮ้ย
กล่าวหาว่ากันเสียหายหนูชอบผู้ชายแต่ไม่ชอบผู้หญิง อันที่จริงฉันก็เป็นผู้ชาย ร่างกายก็เหมือนผู้ชายทุกสิ่ง
แซ่บ
แต่มันพายหนูไม่อายผู้หญิงหนูพูดจริงๆเจอผู้หญิงเราเชยเคย ลือกันไปได้เป็นแฟนมากมายหาว่าเป็นกระเทยอุ้ยตายตายเสียหายหมด
โอ้โห
ไม่เคยไม่เคยแต่กระเทยเพื่อนฉันเนี่ย
พระองค์ท่าน
สงสารฉากจังเลย
อย่าพูดว่ากระเทยสิเพคะ
สวยไหมอ่ะจะพูดว่าอะไรอ่ะ
ต้องเรียกว่าเพื่อนสาวมันดูไม่เหมาะไม่ควร
สวยยังสวยยัง
ที่สุดอะ
อันที่จริงฉันก็เป็นผู้ชายร่างกายก็เหมือนผู้ชายทุกสิ่งแต่บ้านท้ายดูไม่อายผู้หญิงดูพูดจริงๆเจอผู้หญิงแล้วเชยเคย
จริงเปล่า
ลือกันไปได้ผู้ชมมากมายหาว่าเป็นกระเทยอุ้ยตายตายเสียหายหมดเลยไม่เคยไม่เคยแต่กระเทยเพื่อนหนูค่ะสวัสดีพี่น้องชาววัดจำปาทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวยเหลือเกินวันนี้
คืนนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์สิทธิโชคพลอยแสงอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ที่มาเป็นกำลังใจนะครับเพราะเคยเป็นเจ้าภาพหาไปทำการแสดงที่วัดใหม่เทพผลนะครับ
อ่อนช้อย พระราชธิดา สุภสิทธิ์ ราชธิดาสวยป่ะ มันมันเหรอหน้ามันเหรอคะขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าอันนี้เออช่างแต่งหน้าส่วนตัว
หน้ามันเพคะ
ล้อก่อนนะล้อก่อน
เพคะ
อืม พระราชธิดา สุภสิทธิ์ จะ ไม่ดีหรอ
คิ้วไม่โก่งเลย
นิดนึงนิดนึงค่ะมันต้องเข้มผู้หญิงมันต้องเข้ม ล้อก่อนนะ
เพคะ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
วัดจำปา
ราชธิดา สุภสิทธิ์ จากใช้ ชีวิตโดย มาแต่งทั้งคืนก็ไม่ต้องร้องกันพอดี
ก็กลัวไม่เป๊ะอะเพคะ
รีบเล่นรีบเล่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเล่นกับดวงแก้วอีกคืนนึงค่ะ เขาเขาขอตัวให้มาเชิญกับเขาอีกคืนหนึ่ง
ขอรับเชิญ อืมมาคนเดียว
เมียมาด้วยค่ะ
บ้ายังไม่มีเมียพระองค์ท่าน
ขนาดแยกเชิญยังตามอ่ะรอก่อนก่อนเดี๋ยวงานเข้า แป๊บหนึ่ง ราชธิดา สุภสิทธิ์ หนูอยากใช้ ชีวิต เป็นหญิง แต่กลัวยุ่งยากลำบากยิ่ง เพราะมันมีแต่สิ่ง เสียหาย แล้วก็ ทำผม แต่งหน้า อุ้ย ปากก็ทา ลิปสติก
นั่นแน่
ผมไม่งอ ก็ดัดให้หงิก เวลาใส่วิก มันก็ง่าย หนูอยากจะสวย เป็นพิเศษ หนูอยาก แปลงเพศเป็นสตรี จะสัญญกรรม ทำให้ดี เพราะ หนูอยากจะมี จุดขาย เพราะว่าเป็นชายแล้วมันไม่คล่องเพราะฉันอยาก จะต้อง
ต้องอะไรเพคะ
มือชาย
อุ้ยตายแล้วพระองค์ท่านเพคะ
ตายอะไรคะตายอะไร
ไม่ได้นะเพคะมาร้องแบบนี้มันไม่ได้นะเพคะคนอื่นเนี่ยเขาเดินผ่านไปผ่านมามันจะดูไม่เหมาะไม่ควร
แต่งตัวดีอะตอนเนี้ย อุ้ยตายแล้วเขาจะผ่านไปผ่านมาก็ปล่อยเขาเขาจะได้เห็นรูปร่างสวยๆอย่างฉันเนี่ยนี่นี่สวยไหมนี่สวยไหมสวยยัง
วันนี้สวยมากเลยเพคะ
ออร่าออร่าผุดออร่าผุด
ดีแล้วนี่หม่อมฉันมีเรื่องมากราบทูลพระองค์
อุ้ย stop
เอารางวัลหน้าเวทีครับ
คุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ไม่ได้เจอกันนาน
ไม่ได้เจอหลายปีเลยคุณแม่จำหนูได้ไหมจำหนูได้ไหม
โอ้ขอบคุณครับนี่ เป็นไงแม่รู้สึกว่าน้องบิ๊กคืนนี้ตอนแหลเยอะไหม
ว้าย พี่ป๊อก ปากดีจับพ่อมึงทำผัวเลยเดี๋ยวก่อน
โอ้ย
กูกำลังหิวเลยกำลังหิวคุณแม่สวัสดีค่ะ
เขาเป็นอัมพฤกษ์มึงก็ไม่เว้นเขาหรอ ไว้ให้เขาตายสงบสงบเถอะ
เพื่อน
ครับแองจี้เหรอพี่ครับ
รับตังค์เร็ว คุณแม่ขาพรุ่งนี้หนูมาอยู่กับดวงแก้วอีกคืนนะคะใครไม่ได้ไปไหนก็มาดูดวงแก้วนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ดวงแก้วลิเกดวงแก้วนะลิเก
ติดที่ดอก
งานงานเยอะ
อารางวัลด้านโน้นครับ
งานเยอะจนหัวหน้า เล่นไพ่ตองที่บ้านทุกวันไม่เคยหยุดเลย
ขอบคุณค่ะ
กินแต่แม่กูทุกคืน
หาย
ขอบคุณนะครับ
พูดไปเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจก็มาล้อมโรงลิเกหรอก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอามาเดา
ของใครคะ
ขอบคุณนะครับ
คุณแม่สวัสดีขอบคุณค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
ต้องออกมานั่งรอก่อนเผื่อแม่มึงจำกูได้วะ ออกมานั่งรอ
โอ้
ตอนแรกแม่ก็คิดว่าต้องให้น้องด้วย
ทำไมอ่ะ
แต่น้องหนูตายไปแล้วค่ะ
ไอบอลน่ะเหรอ
ไอ้บอลอยู่ค่ะไอ้คนกลางอะหอยหนีบตายไปแล้วค่ะ
อารางวัลด้านหน้าเวทีตรงกลาง
สัปดนคนเนอะ
ขอบคุณแม่มณีวัน
อ่าน้องน้องเบ
คนบ้าอะไรโดนหอย
นะคะ
ลก่อน
หนีบ
แหมมันทอเปลือกหอยออกมาเกิดแล้ว
เอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ๊ยตายแล้ววันนี้
ครับ
พี่ขาสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
วิดูลิเกไม่เป็น
ทำไมอ่ะ
ถือมาติดแค่คนเดียวเอง
ทำไมล่ะที่ผายที่ของมึงไม่ให้กูกูยังไม่เคยว่าเลย
นี่ไงเขาให้มาให้แล้วเนี่ย
แม่เขารักเหมือนกันเนี่ยแต่เขาก็ให้
เหรอเดี๋ยวเขามาอีกรอบใช่ไหม
ไม่รู้มึงถามกูสิ
อุ้ยเบล
ถาม อะไร
ใครมานั่งดูมึงอะ
ไม่ไม่เล่นอะไรก็ระวังมั่ง
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้เมียลูกมาดูกูไม่เคยทำร้ายพวกมึงนะ
นี่เธออธิบายเนี่ยเอ๊ะพาอีกแล้ว
ทำไมพระโคมไหมคะ
ฮะ
พระองค์ท่านหม่อมฉันมีเรื่องมากราบทูลฝ่าบาทเลยนะเพคะ
มีเรื่องอะไรยะ
อยากจะบอกว่าเนี่ยนะหม่อมฉันไปเดิน survey มาเจอทหารเกณฑ์ชุดนี้นะหล่อๆล่ำๆทั้งนั้นเลยเพคะ
ไปทำอะไรอ่ะ ตาย
มาสักทีสิมาให้มันว่าผมอยู่ได้
เดินออกมาเองก็แท้มีทหารเกณฑ์ก็ไม่บอกถ้างั้นเดี๋ยวรีบไปเลยแต่ว่าวันนี้สองสิงห์ไม่อยู่ใช่ไหม
มี
เสด็จพี่สุภสิทธิ์
เฮ้ยใครไปเลยเฮ้ย
ตีไม่ห่วงโบเลยอะ
ตีกูดอกกูล่วงเลยอีเบล
กระเทยกลับใจไปนู่นเลยมันไส้พวกมึง
ทุเรศอ่ะเนี่ย
พวกมึงสองคนเนี่ยแล้วมึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยไอ้เปียก
นี่
ใครเปียก
รางวัลค่ะรางวัล
เอารางวัลกันครับ
ด้านซ้ายค่ะ
ใครคะ
มึงบอกให้เขาถอดแมสออกอ่านปากไม่ออก
ขอ ขอบคุณมากค่ะคุณพี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่มาทำไมเนี่ยโถ
เลิกเลยเลิกเลยลำโพงไม่ดีแล้วเลิก
ไม่มีอะไรล่ะ
คุณตายตายฉันก็ตกใจ
ขอบคุณพิเศษนะครับ
นี่ติดนี่เลยค่ะ
นี่
นี่วันนี้สอนรามเล่นมึงดูคนไว้
ทำไม
ทำไมลูกจะมาสู้แม่ได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
มึงดูนี่พรุ่งนี้เนี่ยดวงแก้วเนี่ยอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะคนยันหน้าโบสถ์อ่ะ
พิเศษ คนดูอ่ะ
เออ
จริงสิ
พม่าแทงกันตายหน้าโบสถ์คนก็ไปมุงดู
นี่เขาเขาดูไลฟ์สดอยู่นะไอ้บ้ามึงไปว่าเขา
ล้อเล่นล้อเล่นตอนนี้ต้องใส่กินไพ่แม่ไปอยู่ข้างในตอนนี้อะไรของมึงเนี่ย
เสด็จพี่พะยะค่ะ
อะไรอ่ะ
มึงมาเป็นอะไรกับเธอเนี่ย
ทำไมอ่ะก็ก็กูรักของกู
มึงพาเขาเสียคน
กูไม่ได้พา
มึงเป็นกระเทยมึงได้เงินเดือนไหม
เอ้าอีบ้ากูเป็นกระเทยกูไม่ได้ทำงานอบต
ถ้าเป็นกระเทยแล้วไม่ได้เงินเดือนเลิกซะไปเหมือนพ่อมึงดีกว่าเดือนนึงได้ตั้งห้าหกพัน
เอาพ่อกูเป็นอะไรอ่ะ
เอามาพึกไง
ได้ตังค์ด้วยเหรอ
ดีนะเนี่ยโหลดเราชนะไม่ได้ไม่งั้นได้เจ็ดพันนะแต่ว่าเขาไม่ให้หรอก
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ชอบพ่อมึงอ่ะให้ไปเดี๋ยวเอาไปให้ผู้หญิงหมด
เอามึงรู้ได้ไงอ่ะ
รู้
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมทำไมล่ะ
ผมกูถาม
จัดการมาเลยคุณสอนราม
เลิกเลิกเลิกเป็นกระเทยใครครับช่วงนี้ธุระ
นี่
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆขอบคุณครับ
มาทุกวันเลย
อะไร
มาทำไม
มึงว่ามึงว่าใคร
นี่ว่าเนี่ยแหละ
คุณนึกว่าว่าพี่เขาเลิกเป็นกระเทยนะ
กูไม่เลิก
เลิก
กูไม่เลิก
บ่อยเลิกไง
กูบอกกูไม่เลิก
เว้ยป่าบาทมันไม่เลิกอ่ะ
มันไม่เลิกก็ไม่ต้องไปคุยกับมันแล้ว
ว้าว
นี่แค่นี้ก็พอได้ให้ปวดหัวเลย
อะไร
นี่มันถึงมาโยนโคมโยนโคมเนี่ยมารยาทไม่มีเลยหรือไงยะ
โยนโคมอะไรโยนดาบไปค่ะ
ก็โยนดาบคุมกับโคมเนี่ย
เสด็จพี่ เสด็จพี่ลืมไปหรือเปล่าว่าเสด็จพี่จะต้องขึ้นครองราชย์สืบต่อจากเสด็จพ่อเทพรังสรรค์
วุ่นวาย
เสด็จพี่นะต้องฝึกเพลงดาบเพลงทวนศึกษาตำรับตำราวิชายุทธวิทยาสงคราม แต่นี่เสด็จพี่เอาแต่นั่งแต่งหน้าทาปากทาเล็บแบบนี้มันไม่ถูกต้องเลยนะพะยะค่ะเสด็จพี่
อุ้ย นี่
เสด็จพี่ต้องเลิกทำตัวแบบนี้ได้แล้ว
ก่อนจะมาว่าฉันเนี่ย ว่า นู่นตัวนู้นซะก่อน มาห้ามหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาแบบใหม่ดาวิกา
เสด็จพี่ต้องเลิก
ก็บอกไม่เลิกไง โอ้โหหางตาเป็นไง
หางตาอย่างนี้นะ
อะไรล่ะ
บอกว่าให้มาห้ามมัน
ก็อีนี่เขาหาเพื่อนอยู่อ่ะ
มาเคนลิ้นมันอยู่ได้
เคิม
ชอบมันมันเอฟพระเก่ง
ว้ายทำงานไม่สนุกเลย
เสด็จพี่พะยะค่ะ ที่กระหม่อมฉันตั้งใจมาวันนี้กระหม่อมฉันจะมาฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนให้กับเสด็จพี่สุภสิทธิ์ด้วยตัวของกระหม่อมฉันเอง และกระหม่อมฉันจะไม่ตามใจเสด็จพี่ต่อไปแล้ว นี่พะยะค่ะดาบรับไว้ซะ
อุ้ย จะมาทิ่มพวดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยเฮ้ยอุ้ยไม่เอา
รับดาบไป เสด็จพี่รับดาบไปเถอะพะยะค่ะ
อุ้ย
ก็รับไปก็รับไว้ดิ
ก็กลัวดิ
เอาไป
ว้าย
ไม่ คนบ้าอะไรกลัวไม่เอา
อุ้ย
นี่มันตกใจยังไงวะน่ะ
ตกใจแล้วมันต้องอมขนาดนั้น
เสด็จพี่ต้องยอมฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวน
นี่
จะยอมหรือไม่ยอม
อย่านะพี่คะ
มาทุกครั้งก็ไม่เคยซ้อมเนี่ยก็รู้อยู่ว่าฉันไม่ชอบซ้อมไม่ได้เพลงทวนฉันชอบนี่ฉันชอบทำกับข้าวชอบทำเล็บชอบทำแบบว่าเกี่ยวกับพวกของที่ผู้หญิงเขาทำกันน่ะฉันไม่ทำหรอกไม่ไม่เอาหรอกไม่ยุ่ง
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
อุ้ยตายแล้วพวกท่านมันไม่ได้นะพี่คะเป็นพี่น้องกันเนี่ยมาดูไม่ดีคนอื่นเดินผ่านไปกันจิ้มหินนินทากันเลยเป็นพี่น้องกัน
อุ้ย
เฮ้ย
พี่จี้
อะไรพี่คะ
เฮ้ย
จี้โดนแล้ว
โดนอะไรอะจี้ไม่รู้เลย
ติดติดเลยติดเลยอ่ะ
อะไรติด
จี้ จี้
จ๋า
จี้ จี้ไม่เป็นไรเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเลย
แสดงว่าจี้ต้องมีประสบการณ์
โอ้ยจี้โอ้ยอยู่นี่เหรอเนี่ย อุ้ยบ้า
อยู่นี่
จี้ไม่เจ็บเลยอ่ะ
จี้ไม่เจ็บเลยเหรอ
ใช่
แสดงว่าจี้ต้องมีประสบการณ์
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยจี้
แหมคนเราอายุป่านนี้มันผ่านอะไรพาก็ต้องเยอะเนาะแก
เหรอ
ใหม่ๆแบบคือว่ามันจะตดดังฟีด
ไม่ใหม่ตดดังฟีด
ใช่
แล้วเดี๋ยวนี้อ่ะ
พ่อ
ไอ้นึกว่าพูดระเบิด
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
อุ้ยตายแล้ว
แล้วจะปรำให้นำใจ
น่าเกลียดพี่น้องกันนะ ตัว
วิ่งเข้ามา
คุณแม่ขาคุณแม่ก็ช่วยหนูด้วยคุณแม่ขาช่วยหนู้ด้วย
ดึงขาไว อีถั่วดำ
อุ้ย สีไม่เอาไม่เอา
โอ้
ยังไม่ยอมอีกเหรอ
ตอนสีไม่เอาไม่ตอนสีไม่เอาแม่แม่ตอนสีอุ้ยอุ้ยตอนสียายาอุ้ยตายแล้วมีใสด้วยมีใสด้วยว้ายเฮ้ยเฮ้ย
กระบอกจะปั้มจริงด้วย
ยายาตอนสีไม่เอาพี่น้องกันไม่เอาตอนสี
อีไปแล้วเสด็จพี่เสด็จพ่อเสด็จแม่เจ้าค่ะ
หยุดนะ
อีจี้ โอ้เฮ้